สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะพามาดูละครสั้น sprunki นะ ก็ไปดูกัน
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
หยุดแกล้งฉันนะ ไม่หยุดหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto,
ถ้าแก ไม่หยุดแกเจอดีแน่ แล้วจะทำไมอ่ะ
passo bem solto. Na festa do fim de semana.
แกกลับมานี่นะ ฉันจะแก้แค้นแก
De semana.
กลับมานี่เดี๋ยวนี้
De semana.
ทุกคนไม่ต้องงงนะว่าทำไมตัวที่มันอยู่ไกลๆมันถึงตาย มันตายเพราะว่าแบ็คอะใช้ปืนยิงนะทุกคน เพราะว่าถ้าคุณสังเกต ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ มันจะมีปืนอยู่ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ ปืน คลิปก็อาจจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
Esqueça do.